สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KBK Channel หรือว่าช่องบ่าวกระสอบปูนเนาะมื้อนี้เราสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งตลาดสีดอนมี ตอนนี้เราก็มาอยู่อยู่เตาะทางหลังของตลาดเนาะเดี๋ยวสิย่างไปเลาะเบิ่งว่า
เด้อซื้อมักแตงเด้อซื้อมักแตงเด้อ
มันมีหยังเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเราก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะอยู่บ่อแก้วแต่ว่าบ่เคยไปจักเทื่อตลาดสีดอนมีเนาะเดี๋ยวเราสิไปเบิ่ง
เอาเด้อบาเด้อ
อ่าพ่อค้าเนาะ
ซื้อมักแตงเด้อ
ป๊าดโถูพ่อค้าคนหล่อนี่เนาะขายหยังขายจั่งใดมักแตง
มักแตงเด้อมักแตงเด้อ ให้มักแตง เมื่อไรอย่างแต่ซ้ำนี่เลย
โอ้
ซื้อซอยได้ไหม
มักแตงให้มักมักแตงให้บ่นี่
แม่นแล้ว
โอ้มักแตงให้อันนี้มักเกี้ยงนี่ขายจั่งใดนี่
โลเบิ่งเบิ่งป้ายหั่น
โลละสิบพัน
แม่นแล้ว
โอ้โลละสิบพันเอามาเกี้ยงให้เราโลหนึ่งแซ่บบ่ซิมซิมซิมก่อนได้บ่
ได้แล้ววะ
ซิมได้บ่
ได้ติถามเจ้าของมันรู้
ซิมได้บ่สิได้ตัวซีมนะตัวซีมมันตัวใด
ตัวใดก็ได้จับรถจับรถ
ว้าย ซีมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้าปอกบ่ได้บัดนี้
ก็เกี่ยตอนเอาลูกค้าไอ้ก็หมายว่าจะ
เอาแม่ค้าปอกปอกให้แน่ปอกให้แน่โอ้ยซื้อของแม่ค้าซีมของแม่ค้าแล้วก็ยังใส่แม่ค้าปอกให้เนาะ
พ่อ แม่นแล้ว
<laughs>
ถ้าไม่ค่าปอกห้าแต่ไม่ค่าเอาตัว
ธรรมดาจะขายเครื่องจะเอาเงินเนี่ยต้องได้พวกนะ
วันวันเฮาเส้นล่ะถ้าจะเอาตัวบ่บ่ว่านหัน
คันแม่ค้าปอกแล้วแม่นตัวหวานๆตัวแซ่บๆแม่นบ่
แม่นแล้ว
นี่ซีมเบิ่งพี่น้องซีมเบิ่งเนาะอืมงานนี้ซีมอีกแล้ว
โอ้แซ่บเด้อ
แซ่บแซ่บเอาโลนึง
เอานี่เอาหลายโลโอ้เอาโลเดียวนี่บ่เป็น
แม่ค้าใจดีเพิ่นแถมให้เด้เนาะอืมแถมให้แถมให้จักแถมให้จักหน่วยแถมให้จักหน่วยอ่าสามหน่วยสอนธงให้แน่เอาธงธงใหญ่สอนให้แน่
บันมืด
เจ้าไปไก่ติ
แม่น
อยู่ไสอ๋อ
อยู่ปากทา
ปักทักโอ้ปักทักก็อยู่มอมอฮั่นติ
<laughs> อ่าขอบใจเด้อไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งเอาอีหยังอีกบัดนี้อันนี้ก็เป็นโซนหมากไม้เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นทางนั้นก็จะเป็นหมากไม้คือกันทางนี้เนาะนี่ทางมาหาอาหารแม่ค้าแม่ค้าเนี่ยสบายดีแม่
เจ้า
ลำไยขายจั่งใดลำไย
โลละสี่สิบห้าพันเจ้า
โลละสี่สิบห้าพันเอาให้จักจักครึ่งโลดู
เอาโลนึงเด้อ
เอาโลนึงเอาโลนึงก็เอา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 
โอเค
<laughs> อืมแถมให้เด้อแถมให้จักสองมากเด้อ <laughs> นี่
อัน
ตอนนี้ก็ประมาณแปดเก้าโมงเนาะคนก็สิบ่หลายปานใดส่วนหลายก็จะแม่นตอนแลงเนาะคนคนเข้าหลายนะคนหลายตอนก็จะประมาณตอนแลงเนาะเราก็มาแวะซื้อของกลับบ้านให้พ่อแม่แหน่เนาะ ซันซ่าถ้าแม่ค้าเพิ่นสั่งเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งทางนั้นเนาะว่ามันมีอิหยังอีก นี่ทางด้านนี้ก็จะเป็นหมากไม้คือกัน นี่หมากละมุดโลสาวห้าพันเด้หมากลำไยโลสี่สิบหลากหลายเนาะอืมอันขอถามหน่อยอยู่นี่นี่เขาเจ้าเปิดจักโมงก็เอ้ย
ตลาดเช้านี่เปิดตั้งแต่อันเช้าเลยเดี๋ยวนี้นะ
ตั้งแต่เช้าอ่ะ
เจ้า
โอ้แล้วโตอันที่อันแบบยังว่างๆแบบแบบซั่นน่ะมันเขาเจ้ายังบ่ทันมาว่ะ
เพราะว่าอันนี้มันแถวขายผักขายมีตอนแลงเขาเจ้าจั่งมา
หรือว่าเขาเจ้ากลับแล้ว อ๋อคืออันนี้มามาเปิดแต่เช้าทุกทุกมื้อเลยแม่นบ่
แม่นแหละ
อืมคือบ่ค่อยเห็นคนหลายเนาะอาจจะเป็นเพราะเราตื่นสายได้บ่เนาะมาแล้วก็มันบ่ค่อยเห็น
ตอนแลงมาเบิ่งเลย
คนบ่เห็นลูกค้าเนาะ
ตอนแลงนี่คนเต็มนี่เลยแหละ
เนาะเพราะว่าเรามาบ่ถูกจังหวะเนาะไปเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งอีกเนาะใส่ๆแม่ค้าใส่
อยู่นี่พ่อค้าเอ้ย
ฮะ เท่าไหร่สี่สิบพันแม่นบ่
สี่สิบห้าพันเยอะ
โอ้ยคือเห็นอยู่หั่นสี่สิบอยู่นี่คือสี่สิบห้าจังไดก็
มันมันแต่คนละเบอร์กันเนี่ย
แซ่บบ่มามามาชิมกันดู
คนละเบอร์เลยเจ้ามันมีเบอร์น้อยเบอร์ใหญ่
ชิมเบิ่งก่อนบัดนี้ อืมอืมแซ่บอยู่ฮะขอบใจเด้อแม่ค้าเด้อให้กินฟรี
สร้างว้าได้เนาะของสร้าง
อ้าวเงินบ่มีเฮ็ดจั่งใดนี่
เออเอาโทรศัพท์จำไว้ซา
<laughs> ห้าสิบพันเงินบาทก็เท่าใดเออสี่สิบพันเงินบาทก็เท่าใดแม่
อ่าสี่สิบห้ากับแปดสิบบาท
แปดสิบบาทเอาเงินถอนห้าพันกีบไปไปเลาะเบิ่งอีก
เอาเอาลำไยเด้อเด้อ
โอ้ลืมลืมลืมเอาใส่สอนใส่ถุงยางให้แหน่
เอาได้ได้ได้เนาะบ่ขาดเสือเอ้ย
บ่เฮาสิอั่นขี่รถไปไกลเด้
โอ้ฮะโอเคเชื่อแล้วกัน
โอ้ยอยากหนักแขนหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็
เอ้ยเอาบ่ได้บ่ได้เอาเอาฮะ
<laughs>
ได้ไล่แล้วเอาเอา
แถมให้เท่าไหร่แถมให้เท่าไหร่
เอ็มให้ส้มกำเหรอเด้อ
สองกำโอ้ยแม่ค้าก็ยังแม่นใจดีเนาะผู้งามก็ยังบ่พอใจดีอีกเนาะเอาขอบอกขอบใจแม่ค้าซื้อใดใครมาเด้อ
โดย เจ้า เจ้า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 คือกันเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวย อืมเฮาก็สิได้ไปเลาะต่อบัดนี้
เจ้าเจ้า
นี่โอ้มีทุเรียนนี่พี่น้องป๊าทุทุเรียนนี่เป็นตาแซ่บเว้ยมีมากสตรอเบอรี่อีกไปย่างไปอีก นี่ทางนี้ก็จะเป็นมะขามเนาะ เสียดายเฮาบ่ได้มาตอนเช้า มันก็เลยบ่ค่อยมีคนหลายปานใด
ได้บ่
โอ้อันนี้ อันนี้เส้นหยังนี่แม่
เป็นข้าวซอย
เส้นข้าวซอยอ๋อ เอ้ามันคือเป็นจังซี่เส้นข้าวซอย
อันนี้เป็นแผ่นอันนี้เป็นเส้น
โอ้เป็นแผ่นเป็นเส้นคันเฮาซื้อแบบแบบแบบนั้นไปแล้วเฮาต้องได้เฮ็ดแนวใดต่อ
ได้ตัด
ได้ตัดเนาะขายจั่งใด
โลนึงสามพัน
โลหนึ่งสามพันกีบเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งอีกก่อนเนาะ เนาะนี่ข้าวซอยข้าวซอยบ่อแก้วนี่แซ่บเด้อาหารต้นๆของ
นั่นแหละ
เป็นเป็นอาหาร
อืมสัญลักษณ์
อาหารหลักของอาหารหลักของบ่อแก้วเลยแม่นบ่ คันมาบ่อแก้วบ่ได้กินข้าวซอยบ่ได้กินข้าวฟืนแสดงว่าบ่ได้มาเนาะ
อืม
<laughs> เอาเนาะเดี๋ยวเราไปเลาะอีกเบิ่ง นี่อันนี้กับข้าวซอยคือกัน นี่ทางนี้ก็จะเป็นอาหารแห้งเป็นซี้นแห้งปลาแห้งอย่างเนาะมีหลากหลายเลย นี่ปลาทอกปลาทู ทางด้านนั้นก็จะเป็น โซนที่เขาเจ้าขายผักเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อน มันมีอิหยัง ไปไปไป นี่โซนขายผักนี่ก็จะ คนก็จะบ่ได้มาหลายเพราะว่ามันแดดร้อนเนี่ยเนาะ ประมาณช่วงแลงๆคนน่าจะมาหลายอยู่ นี่มีหน่อไม้อีกบ่โถหน่อคมบ่นี่ หน่อคมนี่บ่ หน่อคมแม่นบ่เอ่ย อ๋อโถนี่หน่อใหญ่เลยนี่อืม หน่อคมนี่มีฮอด ยอดหวายเนาะหน่อหวายเขาจะเอิ้นว่า บ่บ่ค่อยหลายส่วนหลายแม่นคนเข้ามาขายตอนจักโมงเอ้ย
ประมาณสี่โมงนี่แหละ
ประมาณสี่โมง
สามสี่โมง
สามสี่โมงแม่นมาตอนเช้าเด้
ตอนเช้าก็ก็มีแหละคนน่ะบ่มีหลาย
อื
ส่วนหลายจะแม่นตอนแลง
ม
ตอนแลงนี้เขาเจ้าอยู่เขตนอกเขาเจ้าเอามาขาย
ตอนเช้า โอ้ตอนเช้าจะบ่ค่อยหลายเนาะ ส่วนหลายก็จะไปเวียกเนาะ
บ่คนตอนเช้าแบบนี้เข้าไปหาอยู่ป่าแล้วเขาเอามาขาย
อืมเข้าไปห้างแล้วก็ตอนแลงเขามาขายเนาะอยู่นี่เนาะ เฮาก็อาจจะเป็นเฮาตื่นสายได้บ่มามันก็บ่ค่อยเห็นคนปานใดเนาะ <laughs>
บ่แม่นตอนแลงตลาดนี้ตลาดแลง
อ๋อเป็นตลาด
ตลาดเช้าตลาดวังวิวพู้น
ตลาดแลงเนาะอืม เดี๋ยวเราไปเบิ่งโซนนั้นก่อน นี่มีมักเผ็ด มีอิหยังหลากหลาย นี่ มักแตงอ้าโธ่ มักแตง มีฮอตมักขามป้อมนะพี่น้องเนาะ มีมักเผ็ด มักน้ำนมนี่ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งอีกเนาะไป เบิ่งโซนนั้นก่อน พาพี่น้องพี่น้องย่างเลาะแบบนี้แล้วคลิปนี้ก็สิปล่อยแบบเรียวๆจังซี่แหละ บ่ได้ตัดต่ออิหยังแหละ เนาะ นี่เข้าไปทางด้านในเนาะเบิ่งโซนที่ว่าเขาเจ้าขายสิ่ง ขายอิหยังบ่นี่ผักกาด ผักกาด มีมักถั่วมีอิหยังหลากหลาย อืม ก็สิประมาณนี้เนาะ
เอายังอ่ะแม่ เฮ็ดเนาะ ตรงนึง
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งโซนนั้น นี่ทางร้านนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาเจ้าขายซีน จะเป็นซีนหมูซีนงัวซีนอีหยังเนาะหลากหลายเลยเนาะ ซีนหมูนี่ ซีนงัว เนาะหลากหลายเลยเขาเจ้าขาย หานไดเนาะหานไดเนาะเฮาซื้อเมื่อกี้เนาะ นี่ อันนี้จะเป็นไส้อ่อนมีอีหยังหลากหลายเลย แม่ค้าซีนนี่ขายจังไดแม่ค้า ขายจังได
แสนสาม
โลแสนซาว โอ้ แสนสามสิบ เอาให้เอาสองโลเด้อ
เอาแต่จี้ล่ะ
เอาเอาเอาปนกัน
คนกันตี
แมน อืม เอา เอาเนาะพี่น้องเนาะเฮากลับไปเลาะ ทั่วตลาดแล้วเนาะ ก็จะบ่ค่อยมีคนหลายเนาะแต่ว่าเฮาก็ได้ของฝากของต้อนไปฝากอีพ่ออีแม่อยู่เนาะ นี่ ไปซีนสองโล กระดูกแหน่หมักหมักไหม้แหน่เนาะ บ่ซื้อหยังหลายเพราะว่าเฮาบ่ได้เอารถใหญ่เนาะบ่มีรถใหญ่เนาะขี่รถจักรไปเดี๋ยวมันลำบาก ก็เลยซื้อแต่ส่ำนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้ฝากกันเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ขอบอกขอบใจที่ทุกคนเบิ่งแล้วก็ติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจเนาะ ต่อไปเราสิอัปเดตการถ่ายคลิปใหม่ว่าเราสิถ่ายแบบใดให้ทุกคนได้เบิ่งเราสิ ไปเบิ่งนำกันเนาะไป